อยากดูข่าวแซ่บวิเคราะห์ลึก อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง YouTube วันบันเทิง อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
มีความรักค่ะมีความรักค่ะ
ชมกันเองว่าโอ๊ย
แฟนเขาอยู่ เมื่อไหร่แต่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่ข้างนี้ว่างอยู่นะแต่ข้างนี้ว่างอยู่นะ น้อยกว่านิดนึงน้อยกว่านิดนึง
อันนี้กินเด็กเหรอ
อะไรนะไม่ได้เด็กขนาดนั้นเขินแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวนี้สวยขึ้นเนอะ
ขอบคุณค่ะ
มีความรักค่ะมีความรักค่ะ
ชมกันเองว่าโอ๊ย
แฟนเขาอยู่ แล้วเรามาด้วยคนนั้นหล่อๆนะ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ใช่ไหมหล่อเมื่อไหร่แต่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย จะมาเปิดทำไมเนี่ย
โอเคโอเคอยากมีความรักกับเขาบ้างจะได้สวยเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจนะคะที่เขามีคนที่แบบเข้าใจแล้วก็มาให้ความรักดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะเห็นพัฒนาการ
พัฒนาการทางสมอง
มากไปกว่านี้ <laughs> อยากจะเห็นการพัฒนา relationship ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอเคเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่รีบเร่งตามสไตล์เราไม่รีบเร่ง แต่ข้างนี้ว่างอยู่นะแต่ข้างนี้ว่างอยู่นะ
อ่า
เร็ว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 
เขาเป็นใคร
ก็เป็นคนทำงานเป็นนักธุรกิจเป็นคนไทยเป็นลูกครึ่งพูดภาษาไทย หล่อไหมต้องดูมีคนมาขอถ่ายรูปอีกแล้วคนมาขอถ่ายรูปอีกแล้ว ตอนแรกเขาไม่เข้าใจเพราะเขาไม่รู้จักเราว่าเราเป็นใครจนตอนหลังเขามารู้จากเพื่อนๆเขาว่าตกใจว่าแบบอุ้ยแบบ เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะจีบแบบว่าคนมีชื่อเสียงหรืออะไรอย่างนี้ใช่
อะไรถึงทำให้เราเปิดใจ
หลายๆอย่างที่เราค่อนข้างแบบคลิกกันนะคือความเข้าใจ activity แล้วก็อายุที่มันไม่ได้ห่างกันมากอย่างเงี้ยค่ะ น้อยกว่านิดนึงน้อยกว่านิดนึง
อันนี้กินเด็กเหรอ
อะไรนะไม่ได้เด็กขนาดนั้น
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะล้อเล่น
ค่ะ
กี่ปี
ปีกว่าๆก็เลยยังโอเค
เขามีความเป็นผู้นำ
ค่อนข้างเป็นผู้นำเพราะว่าเขาเป็นพี่คนโตอะไรเงี้ยก็โอเคนะก็มีน้องสาว ซึ่งแบบเราก็เหมือนแบบเวลาอยู่เขาเหมือนได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ได้ทั้งแบบคนสนิทอะไรเงี้ยค่ะ มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักปีกว่าแล้วค่ะแต่ว่าก็บอกอย่างที่บอกว่าเป็นคนคบแล้วก็เงียบๆอะเนาะถ้าเราจะเปิดตัวก็เปิดตัวค่อยๆแบบเปิดอีกทีก็แต่งงานไปเลยอะไรเงี้ย
เอโอเคไหมคะ
โอเคผ่านคนนี้ผ่าน <laughs> ให้ผ่านค่ะ
แต่หลายคนก็แซวว่าพี่โย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ดื่มน้ำเยอะค่ะ
พอเหอะพอแล้วพอแล้วนี่น้องนะ พี่น้อง ขนาดนั้นเลยเหรอ
โยบอกสิดื่มน้ำวันละ2-3 ลิตรอะค่ะจะผิวดี
แล้วมันจะผิวดีขึ้นสวยขึ้นเอาเวลาเรามีความรักเราก็อยากจะดูแลตัวเองให้มันดีอะเนาะ แบบชะลอวัยไว้นิดนึง <laughs> โอเคค่ะ
ได้ยังก็ดูแบบโอ๊ย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ตอนนี้คือดูเด็กกว่าอายุแล้ว
ขอให้เป็นอย่างนั้นไปอีกนานๆนะคะ
คาดหวังไหมพี่โย
ไม่คาดหวังไม่คาดหวังก็ขอให้มันไปเรื่อยๆยืนเหม่อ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 
เรื่อยๆแล้วให้ดีสม่ำเสมอ
ใช่เขินแล้วพอแล้ว <laughs>
ขอบคุณนะ